สวัสดีค่ะหมอนุ่นนะคะ วันนี้นะคะเรามารีวิวค่ะ พร้อมกับให้ความรู้แล้วก็คุณประโยชน์ของโปรแกรมยกกระชับนะคะ ในเคสนี้นะคะจะเห็นว่าภาพก่อนทำค่ะ พี่สาวเป็นคนพามานะคะ นี่เป็นพี่สาวเนาะแล้วก็น้องสาวพามานะคะ พามาดูแลรักษาที่อทิตาคลินิกนะคะ จะเห็นว่าหน้าตอนนี้คือหลังทำการรักษาเสร็จแล้วนะคะ หน้าไม่บวมนะคะ แล้วก็จะเห็นว่ายกกระชับเลยนะคะ แล้วก็ใต้ตาเนี่ยเต็มขึ้นนะคะ เราฉีดไหมน้ำนะคะ แล้วก็ร่องแก้มตื้นขึ้นด้วยโปรแกรมยกกระชับ ร่องน้ำหมากตื้นขึ้นด้วยโปรแกรมยกกระชับ ริมฝีปากนะคะ เราเติมเต็มด้วยโปรแกรมเติมเต็มฟิลเลอร์ค่ะ ทำให้ริมฝีปากอวบอิ่มนะคะ คุณพี่มองกล้องเลย เป็นยังไงบ้างคะ หน้าชามาก
ตอนนี้หน้าชามากค่ะ
ตึงไหมคะ
ตึงมากค่ะตอนนี้
เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเองรู้สึกประทับใจค่ะ
ประทับใจเลยนะคะ จะเห็นว่าไม่มีรอยเขียวช้ำเลยนะคะ แล้วก็มีการร้อยไหม ยกกระชับเพื่อปรับโครงคิ้วด้วย จะเห็นว่าโครงคิ้วเดิมเนี่ยจะมีการตกแล้วก็หางตาตกหนังตาตกนะคะ เราเข้าโปรแกรมยกกระชับบริเวณช่วงหน้าผากด้วยนะคะ ยกหน้าผากยกคิ้วยกตาทำไปพร้อมกันได้เลยนะคะ รวมถึงเติมเต็มแก้ใต้ตาดำคล้ำด้วยนะคะ แล้วก็ทำริมฝีปากให้อวบอิ่มนะคะ เหมือนสาวต่างชาตินะคะ วันนี้ก็ฝากรีวิวสวยๆนะคะ ซูม before นิดนึงนะคะ นี่คือภาพก่อนทำค่ะ เห็นตัวเองและประทับใจเลยนะคะ
ประทับใจค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณคนไข้นะคะที่ไว้ใจนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ